เข้าลึกๆให้เต็มปอดแล้วนับ1 ถึง 10ใครไอเครื่องดื่มยกมือเลย ขออนุญาตชวนทานกาแฟบ่ายด้วยกันอ้าวเริ่มรับประทานฟ้าทะลายโจรวันละ3 เม็ด นี่นะฮะ เฉิน ข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9ของพรบ เมื่อวานนี้ ซัดไปหนึ่งกังวลสนใจหรอกว่า เอ๊ะมันเป็นคนที่ติดเชื้อกันจริงท่านดูผ่านตาผ่าน นะครับโดยที่ผ่าน เห็นไหมครับ ท่านต้องให้พี่น้องคนในหมู่บ้านตำบล ตามตัวอักษรที่ผมจะเล่าให้ฟัง ข้อกำหนดที่ออกตามความใน ที่หน้า ใช้เกี่ยวกับเรื่องโรคโควิดโรคระบาดเลยสักครั้งเดียวในประเทศไทยเพิ่งมีจ๋ามา เห็นไหมเมื่อปีไอ้มาตรา 9มันอ้างว่าอะไร มันบอกว่า ท่านเปิดไปหน้า 5คือข้อกำหนดฉบับล่าสุดของรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นกฎหมายแม่ที่เอามาใช้อยู่ในปัจจุบันนะโทษครับกำหนดข้อกำหนดที่ออกตามความที่ว่าเนี่ยไอ้ฉบับที่ 16เนี่ยผู้ป่วยยืนยัน ในประเทศเพิ่มสูงขึ้นในแต่ละวัน 3 เขตพื้นที่ควบคุมสูงสุด วงกลม ไอ้เขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามข้อกำหนดของรัฐบาลที่ออกมาเนี่ยข้อที่ 2เห็นยัง จังหวัดเราถือเป็นเขตพื้น ได้รับอนุญาตจากผู้ว่าเพราะฉะนั้นความหมายของไล่ ใครนั่งติดไอ้คนนี้30 คนบ้างไปเอาตัวมาให้หมด ไอ้ใครได้นะครับ ท่านมาขอก่อน แล้วเดี๋ยวทางผมก็จะจัดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปนอกจากโรงเรียนตามข้อ 1เนี่ยก็คือข้อ 3ท่านอ่านไปผ่านๆเนี่ยนะ